มาพี่น้องมื้อนี้ซุมเข้าเช้ามื้อนี้ สิเฮ็ด ส้มตำเมลอนนะพี่น้อง พร้อมแล้วเมลเมลอนสับ เมลอนอ่อนนั่นล่ะ <coughs> แต่พอดีคัดมายังมีอยู่นะฮะ นี่ไว้กินแกล้มกับ <laughs> เครื่องส้มตำพร้อม อืม บ่เป็นตะแหลกพี่น้อง ตำล้างก่อน อืม ตำพริกเป็นตะแหลกมาเนาะพริกแห้ง กินได้ทั้งเนื้ออ่อน ผัดก็ได้เด้อซอยบางๆผัด แต่มื้อนี้ก็สวยแล้ว คิดได้เมนูเดียวคือส้มตำอย่างเดียวพี่น้อง ตำ ตำเมลอนนี่ล่ะ ลูกชายก็พากินลูกชายกิน ต้องใส่ตัวซอย ต้องใส่ขากล้องซอยพี่น้อง มาใกล้ อืมมาพริกแหลกแล้ววันนี้ แหลกแล้วได้นี่แหลกของผมคือกระเลือกกระลาดทั้งสิ้นแหละพี่น้อง มาบัดนี้ ตามกับพื้นนี่แหละ กินแบบบ้านๆ มาขี้เคี้ย มะเขือเทศสนองนั่นมะขี้เคี้ย เดี๋ยวซองเบิ่งไข่หำนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาบัดนี้ มะขี้เคี้ยใส่แล้ว นี่อีก ผงนัว แนวใดอ่ะอ่ะ <laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบ่ทันเอาเด้อยี่ห้อ อืม อันนี้ ซื้อเป็นโลบ่มีพี่น้องมื้อก็เลยได้เป็นขวดมา ยี่ห้ออิหยังบุไผตำก็อร่อยว่าซั่น อืม บ่เข้มให้มันลูกไป ใส่น้ำบ่นั่นล่ะ น้ำ บีบลงไป จุงแท้ ตำๆพี่น้องต้องบอกขากล้องขากล้องขยับได้ เดี๋ยวสิบ่ว่าบ่มีหัวคลิปเนาะ แม่น อืม ใส่ลงไปหมดนี่ล่ะอืม น้ำตาลอย่างน้อยนึง เดี๋ยวสิเค็ม น้ำปลาร้าก็ใส่หลายอยู่เด้อครับพี่น้อง อืมน่าคือขนใช่ปะ ใส่ไป ชิมมันก่อนเด้อ อืม แซ่บไปแล้วพี่น้อง แกงโคกจักหน่อยนึง เติมน้ำนิดนึง มันจะได้นัวตัวพี่น้องเฮ้ย มันข้นโพดนะมันบ่มีน้ำ อืม พร้อมแล้วเคียงลงมานี่ เส้นเมล่อน เมล่อนอ่อนกับเส้นน้อย ตอนกระเลยกระลาดมีผมผู้เดียว มันบ่ได้เฮ็ดได้ดอกพี่น้อง นะ หมด ไว้ตามก้อนโคกน้อย ว่าจะว่าแต่หมอหนึ่งถ้าหมอหนึ่งก็ก้นรูได้พี่น้องใส่ ใส่อัน กระทะเอา มันได้ซื้ออยู่ มันได้ซื้อใหม่ โอ้ย มันจะบ่แซ่บจังนี้เนาะพี่น้องใส่ ผงนัว ซ้อนหนึ่งมัน อืม อืมบ่เผ็ดดอก ลองชิมเบิ่งเพียตอนน่ะตอน หมักแตงอ่ะ อืม กล้องขยับตามได้ดีเลยพี่น้อง <laughs> เอามา จวด อืม กินกับดิน แบกกระทงนี่แหละมา พร้อมแล้วเสิร์ฟจวด มื้อนี้ลูกชายก็ได้ไก่ทอด ไก่เขย่าพี่น้องโอ้พี่พี่พี่ อืม มา อร่อยไหมลูก อืมสวัสดีครับหน่อยเร็วยกมือไหว้หน่อย สวัสดี
สวัสดีครับ
อืมนักมวยมาแล้วหนึ่งนะครับนี่ไข่ต้มทอดไข่เบิ่งไก่เขย่าเขาคนแบ่งเป็นสองถ้วย เก่งมากเลย มาพี่น้องจวดกันเด้อมาจวดกันเลย มาพี่น้องแซ่บจวด
ดูดูดู
อยากเข้ากล้องน้ำพี่น้อง ไม่ให้เข้าดอกเดี๋ยวผิดกฎ YouTube เขาแน่แวบๆ เดี๋ยวผิดกฎ YouTube อีกอะ อืม ครับ
เฮ้ยคนยังบางช่องเขาเห็นจะถ่าย
อืม หืม
บางช่องเขาเห็นจะถ่าย
ทายว่า ด้วยเป็นหลักนะ
บางช่องก็เป็นหลักเลย
เป็นหลักเนาะ ปีกไก่เขย่าพี่น้องนะ
คนเป็นหลักมันบ่เป็นหยังนะ
มันก็มี เรื่องเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายคุ้มครองเด็กไม่เกี่ยวข้อง อืม อืม ไข่ต้มพี่น้อง แล้วก็ข้าวไข่ กับข้าวมันนี่สวยแล้วมั้งเก็บเที่ยงเรา อืมสี่โมงห้าโมงจ้ะ ออกมากินข้าวด้วย กาย ออกมากินข้าวก่อนค่อยลงไปเล่น
แต่ว่าทรงมันก็จั่งบ่สวยเนาะ
อืม
แดดบ่ออกเนาะ
มันฟ้า มันเป็นอากาศอึมครึมอึมครึมเหมือนพี่น้อง
พ่อ
มันแจ้งอยู่แต่ว่ามัน
อืมจะหิวน้ำ
หลัวหลัว อยู่น้ำเอาน้ำที่
บอกให้ตักไป
ให้ตักมาเอ้า ใส่ข้าวด้วย อืม
ไก่ พ่อไก่ไม่ให้แป๊กกี้เหรอ
อืมไม่ให้กินหรอกเพราะกินแล้วไง ขยำให้แล้วอ่ะ
เอาให้มันเอาแค่กระดูกให้มัน
อืม ยอดผักกระถินให้เกาเหรอพี่น้อง
พ่อน้องการจะไว้ตรงนี้นะ
อือฮึ
เดี๋ยวน้องการจะให้ใหม่ พ่อให้ไหมล่ะ
อืม ไม่ให้พ่อกินเอง
ทำไม พ่อทำไมจะกินเองล่ะ
อืม แม่ขยำให้แล้วไง
เอากระดูกหายไปไหน
อืมอยู่เนี่ย
เอาทำไมพ่อเอาไป
อืมกินข้าว
เนี่ยมีแต่ไก่อย่างนี้
นี่นะลูก
อืม เก่งมากอืม พากินข้าวสวยพี่น้องหิว ณตอนนี้
อืม
คือ
อืม
อ่ากินยังก็กิน
อืมอืมอืม
ณตอนนี้กินยังก็กิน
อื
อืม
ม
อืม รสชาติมันก็คล้ายๆตำตำแตงกวาพี่น้อง บริออกจากแท่งเนาะ
แม่กินเข้าไปแล้วมันก็จะเผ็ด
อือหือ
เผ็ด
เผ็ดเราก็กินข้าวด้วยไง เอากัดเยอะๆอืมใส่เยอะใส่ข้าวด้วยจะไม่เผ็ด อืม อืมเก่งมากอืม
มันส้มตำไหมล่ะเนี่ย
ส้มตำไหม ส้มตำเมลอนนะ กินเป็นไหม
ไหน
ไม่บ่กินปลาร้าพี่น้อง เธอกินปลาร้าเหม็นนะ เห็นสุไลว่าเหม็นๆเนี่ย เงยขึ้นมาบ่เหลือ สีหอบตัวเนาะ <laughs> แต่ก็มึงมีตัวสีแบบ บ่กล้ากินปลาร้าดิบ มาเป็นปลาร้าต้มเนาะ
อืมตาย
ครับพี่น้องมาเด้อ กินหมู่กันผู้ใดกินข้าวอยู่นำกันก็ได้ ได้หยังกินเนาะ มาแบ่งตามไม่ลำกินกันเด้อ อืม อืม อย่าเล่นน้ำลายอย่าเล่นน้ำลาย อยู่ไอ้ อยู่เมืองนอกกัน ทั้งคนน่ะกินข้าวเนาะ กินฮอดอยากกินตำส้มตำมะกอซินะแต่ว่าก็ได้เมนูอื่นนะ เปิดผู้เบิ่งกินตำมะกออ้างเนี้ย กินเป็นหมู่กัน
ฮัลโหล
อืม ฮะฮัลโหลแล้วว่าไง หืม
ฮัลโหล
น่าคือบ่ได้พี่น้อง น่ะบ่คือพ่อคือแม่ น่ะคือผู้ใดล่ะเขาเจ้า
ฮัลโหลเฮ้ย
อืมมาเนาะ เอาไข่ป่ะ
พอแล้ว เพราะว่าบ่เผ็ด
ฮัลโหล
ใส่ข้าวยังใส่ข้าวเถอะ
กินน้ำก่อน เพราะมันเสร็จข้าวให้น้องล่ะ
อืมแต่เองสิลูกข้าวอยู่ใกล้มือน้องอ่ะเก่งแล้ว โตแล้ว
ตัวเราจะตักเองได้ไงอ่ะ
อืม โตแล้วก็ต้องตักเองได้
เนี่ยไก่ตรงนี้เนี่ยเลอะเลย
อืมอืม
กินไก่
อืม อืมเอาไข่ใส่อีก
อือหืออือหือ
อืม อร่อยไหม
อือหือ
อืม
อืมบ่เผ็ด
อืม กินข้าวครับชวนสิ กินข้าวกันครับเนี่ย
กินข้าวกันครับ ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหลตลอด มันกรอบดีนะพี่น้องกึบกึบกึบ
น้องพ่อมันก็จะกินไก่เนื้อกินข้าวน่ะท้องจะปวด
อืม กินไก่ไม่กินข้าวเดี๋ยวท้องจะปวดอ่ะต้องกินข้าวด้วยท้องไม่ปวดเอาเนี่ยพ่อตักไว้ให้นะ อืม กินข้าวเป็นหมู่กันพี่น้อง จุ่มข้าวเช้า กินเป็นหมู่พี่น้องกันนะ ถ้าผู้ใดเบิ้งก็ได้ ถ้าผู้ใดบ้านได้กินนั่น เฝ้าหาเนื้อกินเด้อมันกินหมู่กัน
อืม
อืม อืม ไส้กรอก เอาไปแล้ว ให้ผู้ใด อืม บ่ทันไส้กรอกพี่น้อง
อะไรอะ ฮะ
ไม่มีอืม
ไม่มีอะไร
ไส้กรอก
ไส้กรอกเหรอ
อืม
ทำไมไส้กรอกหมด
เป็กกี้
แม่อะไร
เป็กกี้
เรียกเป็กกี้ทำไม
อืม
แม่มันอยู่อย่างนี้
ไม่ใช่ เออนี่เด็กเป็กกี้ สร้างมันนี่กี่มันอยู่
มาแล้วมันตามมาแล้วมันขาดไป
มันกินกระดูก
มันจะกัดกันเนาะ
มันกินกระดูก
อืมมาบ่ได้ กายกายอย่า
เด้อเด้อลูก
ไปแล้ว
มันกรอบกึบกึบแต่ว่าผัดกระแซบซอยบางๆผัด บางคนก็ว่าเอาไปแกงอ่อม แล้วผมก็ลองอ่อมลงอ่อมใส่ไก่ บางคนก็ว่าไปอ่อมใส่กบเนาะ
กายไม่ไป
อ่อมใส่ไก่ก็แซ่บไปมันหวาน รสชาติของเมลอนอ่อนมันหวานกรอบ สายพันธุ์นี้นะพี่น้อง สายพันธุ์หน่วยสีเหลืองๆอ่ะ มันกรอบ
นั่งลงเด้อ เด้อลูก แม่เป็กกี้ต้องนั่งลงถ้าเป็กกี้เดินไปตรง
กาย
ว้า
โยนให้มาลูก นี่แหละ
ใส่ข้าวยัง
แล้วก็กินไปสองอัน
กินไปสองอันแต่ไม่ใส่ข้าวเดี๋ยวจะโดนนะโดนปรับนะ อืมเก่งมาก
อืม
กินไม่โลกเบิดเครื่องขวดผู้เดียว ขวดนี้ไป ป้องหนึ่ง
อืม
มึงเป็นยังอย่าไปจับกายเอ้ย
ถ้าใส่พริกเผ็ดกว่านี้ก็ใครแน่เนาะอันนี้บ่เผ็ด บ่เผ็ดปานใด
พอจะกินไก่เดี๋ยวมันก็ไม่เผ็ด
อืม
กินข้าวนั่นแหละหิว มันก็ไม่เอาข้าวข้าวนี้มันเยอะ
อืมกินข้าวดิ แสบท้องนะ
เจ็บท้องก็ไม่เป็นไร
อืม
จะได้ไปฉีดยาดิ
อืม
พ่อจะกลายเป็นนก พ่อมากินนกนกกันทำไมเป็นนก
มันเป็นนกเหรอระวังขาหักนะ
อะไรนะ
ระวังขาหักนะ
ใครขาหัก
นก
นกทำไมจะขาหัก
อืม กระโดดไง
บิน ว่าเราบินขึ้นฟ้า บิน นก
ส้มตำเมลอนบ้านๆอย่าวางสั่นนะ บางคนก็หากินยากอยู่เมล่อนอ่อน บางสายพันธุ์มันก็ขมอยู่พี่น้อง
บอกให้ด้วย
เมล่อนอ่ะขม ยอดก็ขม คัน ในใดที่ ในใดที่ ไม่หวาน ยอดก็กินได้พี่น้อง มันก็คือ คล้ายๆยอดฟักทองนะมันก็สิแบบสากๆนะ <coughs> นางหลอกแน่อย่างนี้ แต่บางคนแบบ เอายอดอ่อนๆอีหลีมาผัดกินข้าวต้มอะแซ่บคือกัน ผัดไฟแดง
ต้องสะบัดแรงๆ
อันนี้แบบว่า เฮ็ดหยังหลายอย่างเลยเนาะ หลายอย่างร่วมกัน มันก็บ่มีเวลา เฮ็ดกินให้เบิ่งเนาะ เราก็กินหลักๆของเราทั่วที่แล้วเวียกแล้วงานของเราก็ สวยแล้วจวดๆเลย
อืม
อืม อืมเก่งมากอีกสองสามคำก็หมดแล้วนะข้าว
ก็ต้องตำปืนหรือ
อือหือ
หาโมงครึ่งอ่ะ
ฮะ
หาโมง
ฮะ ห้าห้าโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งแล้วพี่น้อง ภาคอะไร
ผักร้าย
หาคนอยากเบิ่งว่าอัน เฮ็ดหยัง สวนเมลอนเฮ็ดจังไดพี่น้อง คนหาเมลอนก็ได้บ่ซั่นคลิปที่ผมลงเนี่ยผมก็สิลงสลับกับซุมข้าวเช้าซุมข้าวแลงเนี่ย ซุมเวียก
ไปกี้ไปกี้ไหน
ก็สิได้เบิ่ง เฮ็ดจั่งใดเนาะหาบางคนอยากปลูกเมลอน คือว่านั่นล่ะ เอ๊ะอยากลองเฮ็ดเบิ่งก่อนนะปลูกได้บ่ซั่นนะ <coughs> ก็จั่งใดก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปเบิ่งเนาะ
จำคือ
ผมก็ออกตัวไว้ก่อนว่า ผมก็บ่แม่นผู้เชี่ยวชาญอิหยังดอก แต่ก็ให้คำแนะนำได้ เบื้องต้นนะครับ ประสบการณ์ยังบ่หลายพี่น้อง ประสบการณ์ก็ มิถุนานี่ก็สามปีครับ มิถุนานี่ก็ครบสามปีแล้วประสบการณ์ ตั้งแต่มาเรียนปลูกฮอดเฮ็ด รอบนี้ครับเป็นครบสามปีแล้ว ใส่ข้าวแล้วคำนึง เดี๋ยว
อืม
อืมที่เหลือพ่อจะเอา ใส่ข้าวแล้ว
อิ่มแล้วข้าวนะ
อืมข้าวแล้ว
กินไก่ เยอะๆก็พอ
อาศัยประสบการณ์เดี๋ยวก็เพราะว่าอันเนี่ย ปัญหาเมลอนเนาะปลูกเมลอนปัญหามันก็บ่จบเดี๋ยวโรคเดี๋ยวแมลงเดี๋ยว เดี๋ยวก็บ่ใหญ่เดี๋ยวก็ ให้น้ำเป็นจั่งใดบุปัญหาดินปัญหาหยังมันก็มีหลายอย่าง มันก็แก้ตามสภาพ งาน
เนาะ
แทะไก่พี่น้องก็ซื้อไก่ก็สิเรื่องเรื่องเรื่องซื้อไก่มาเนี่ยอืมอย่าเคาะจ้ะลูก
อืม
มันเสียงดัง ก็เขากินน้ำแน่นะลูกลูกก็กินน้ำแน่เพราะได้แทะแล้วซื้อตอนแย่ๆไม่ดีเป็นเนื้อแต่เขาก็บ่ค่อยกิน เขาแทะแป้งที่มันติดอยู่นะ ติดน้ำไก่ซะนะ
ดวง
เนี่ยกระดูกพ่อกระแทะ หมดแล้วพี่น้องอืมแบบพักของ เจียงมิลิน แต่จะน้อยไม่ร่อนอ่ะ แซ่บนัวอยู่ แต่ไหนก็ลองชิมเบิ่งเด้อ ส้มตำเมลอนอืม
พ่อไว้ใน เยอะๆนะ
อืมไว้อย่างนี้ มันเปื้อนเนี่ยอันนี้มันเผ็ดน้องไม่กินแล้วเหรออืมอิ่มแล้วเอาไว้ในนี้
เอ้าไม่น้องก็จะกินแต่ อันเล็กๆอย่างนี้เนี่ย
อืม ก็นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยเห็นไหม กินแป้งมัน พี่น้อง แป้งยังเสร็จนะ เรากิน อืม สวัสดีครับบ๊ายบายสิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอา มาโผล่กล้องก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับพี่น้อง ฝากติดตามไปด้วยในเด้อครับสวัสดีครับ อิ่มแซ่บ